ชายแดนไทยกับกัมพูชา โดรนก่อกวนและสงครามจิตวิทยาที่กำลังลุกลาม สวัสดีครับท่านผู้อ่านทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังเผชิญกับเกมสงครามจิตวิทยา และยุทธวิธีลับของคู่กรณี ทั้งในรูปแบบการใช้เทคโนโลยีสอดแนม และมาตรการป้องกันของไทยที่ต้องรับมืออย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวทหารเปิดเผยว่า ปรากฏการณ์ที่น่าจับตาในขณะนี้ คือการพบเห็นโดรนก่อกวนหลายจุดตามแนวชายแดนไทย โดรนเหล่านี้แม้จะเป็นโดรนพลเรือนราคาถูก แต่ก็สามารถสร้างปัญหาได้อย่างไม่เล็กน้อย เพราะวัตถุประสงค์หลักไม่ได้อยู่ที่การถ่ายภาพหรือสำรวจพื้นที่เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการก่อกวนระบบป้องกันของไทย และเป็นเครื่องมือของสงครามจิตวิทยา คล้ายกับกรณีที่ยูเครนเคยใช้โดรนโจมตีรัสเซียในพื้นที่ฐานทัพ โดยไม่จำเป็นต้องมีอาวุธหนัก เพียงแค่ใช้โดรนจำนวนมากเข้าก่อกวนก็เพียงพอแล้ว แหล่งข่าวกล่าวเสริม ในส่วนของมาตรการรับมือ ฝ่ายไทยได้มีการประกาศเขตห้ามบิน และติดตามตรวจสอบโดรนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าการบินโดรนเพื่อการเกษตรหรือสำรวจภายในประเทศ จะยังคงอนุญาต แต่ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการแอบแฝงของวัตถุประสงค์ที่ไม่ชอบธรรม นอกจากนี้แหล่งข่าวยังเตือนว่า แรงงานต่างชาติที่แฝงตัวเข้ามาอาจเป็นสายลับสอดแนม ฝ่ายไทยจึงต้องเฝ้าระวัง และแจ้งเจ้าหน้าที่หากพบพฤติกรรมน่าสงสัย เช่น การถือกระเป๋าที่ผิดปกติ เดินวนเวียนในพื้นที่เป้าหมาย หรือการพยายามเข้าถึงฐานปฏิบัติการสำคัญ ท่ามกลางสถานการณ์นี้ ชายแดนไทยยังถูกจับตามองในเชิงยุทธวิธีเช่นเดียวกับในเกมสงครามโลกสมัยใหม่ โดรนที่เข้ามาก่อกวน แม้จะเป็นโดรนพลเรือนราคาถูก แต่สามารถทดสอบระบบป้องกันของไทย และสร้างแรงกดดันจิตใจ ให้ทหารไทยได้อย่างชัดเจน บางครั้งฝั่งกัมพูชาอาจใช้โดรนเพื่อสร้างความหลอนให้ฝ่ายไทย เหมือนกับที่ยูเครนเคยใช้โดรนโจมตีรัสเซียในพื้นที่ฐานทัพ โดยไม่จำเป็นต้องมีอาวุธหนัก เพียงแค่ใช้โดรนจำนวนมากเข้าก่อกวนก็เพียงพอแล้ว แหล่งข่าวกล่าวเสริม ในส่วนของมาตรการรับมือ ฝ่ายไทยได้มีการประกาศเขตห้ามบิน และติดตามตรวจสอบโดรนอย่างต่อเนื่อง หากโดรนล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่เสี่ยง ระบบจะสามารถตัดสัญญาณ และบังคับให้ร่วงลงอย่างปลอดภัย ป้องกันความเสียหายต่อกำลังพลและทรัพย์สินของประเทศ ทั้งนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ใช่เรื่องไกลตัว แม้จะเป็นการใช้เทคโนโลยีราคาถูก แต่ความซับซ้อนทางยุทธวิธี และการสอดแนมเชิงจิตวิทยาทำให้เหตุการณ์ทุกครั้งที่เกิดขึ้น ต้องเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด สุดท้าย แหล่งข่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน หูตาของประชาชนคือกำลังสำคัญของชาติ หากพบพฤติกรรมน่าสงสัย โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดทั้งต่อกำลังพลและประชาชน ในช่วงเวลาที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการป้องกันประเทศและการสอดแนม การตื่นตัวและระมัดระวังของทุกฝ่ายจึงเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่เพียงการป้องกันโดรนหรือสายลับ แต่ยังเป็นการปกป้องความมั่นคงของชาติ และจิตใจของผู้ปฏิบัติงานชายแดนไทยอย่างแท้จริง เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าวสะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ